ไปยี่สิบเอ็ดต่อ ไม่เป็นไร น่าจะมีโอกาสนะสีแดงสู้ไม่สู้สู้ ตอนนี้ไปต่อกันดีกว่าครับจากประเทศไทยมุ่งไปสู่ประเทศสหพันธรัฐมาเลเซียครับ
วันนี้ขอพาทุกคนไปทำความรู้จักเมืองมะละกาที่สหพันธรัฐมาเลเซียในแง่มุมหนึ่ง ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า เพื่อบูชาเจ้าแม่กวนอิมนั่นเอง ซึ่งที่นี่ยังคงความสวยงามไว้แม้จะมีอายุถึง สี่ร้อย กว่าปีแล้วก็ตาม และอีกหนึ่งสถานที่ที่พลาดไม่ได้เมื่อมาถึงวัดซัมปอกงก็คือบ่อน้ำโบราณ เรื่องเล่าในตำนานมีอยู่ว่าสุลต่านมันซูชาสร้างให้พระนางฮังลิโปมเหสีชาวจีนตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบห้า ให้มเหสีใช้เพียงคนเดียวเท่านั้น และมีความเชื่อกันว่าหากโยนเหรียญลงไปในบ่อน้ำ ก่อกำเนิดชาวบาบาโนนยาหรือติดปากกันว่าชาวบาบาหยาหยาในสมัยก่อนเราจะพบกับอาหมวยที่ใส่ปาเต๊ะเดินกันเต็มเมืองไปหมดแต่ด้วยวิถีชีวิตที่เปลี่ยนไปทุกวันนี้ชาวบาบาหยาหยาจึงไม่แต่งตัวแบบนั้นอีกแล้ว ชาวบาบาโนนยามีวิถีชีวิตและขนบธรรมเนียมแบบชาวจีนร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะด้วยบ้านเรือนภาษาอาหารการกินก็ดูจะคล้ายคลึงกันหมด แต่เมื่อได้เดินชมบ้านเรือนชาวบาบาหยาหยาก็มีความน่าสนใจอยู่อย่างหนึ่งที่เจ้าโคมไฟหน้าบ้านเนี่ยแหละครับทุกคนคงคุ้นเคยกับโคมแดงที่ห้อยอยู่หน้าบ้านของชาวจีนกันอยู่แล้วนะครับแต่โคมไฟหน้าบ้านของชาวบาบาหยาหยาจะมีรูปภาพที่แตกต่างกันออกไปน้องๆทราบไหมครับว่ารูปวาดบนโคมหน้าบ้านสื่อถึงอะไร
สีแดงว่าไงครับมีไอเดียอะไรมาเสนอบ้าง
ครับ ครับ อ่า
เป็นเหมือนกับวัฒนธรรมของคนไทยที่เหมือนกับว่าอยู่บ้านนี้แล้วรวย แล้วก็ตามด้วยนามสกุลอาจจะเหมือนคนจีนที่แบบอยู่บ้านนี้แล้วไม่ยากจน แล้วก็เหมือนเป็นชื่อตระกูลของเขาอะไรประมาณนี้ค่ะ
อ๋อ
อืม
คือแขวนโคมนี้แล้วรวยอ่ะมาพี่รอนกันบ้าง
ครับ คนเราครับมนุษย์เราเนี่ยมีมีความเชื่อและก็ความนับถือที่แตกต่างกันผมก็คิดว่านะครับตัวโคมไฟครับลวดลายที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเป็นลวดลายของ พระเจ้าครับหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของแต่ละบ้านอย่างเงี้ยที่เขานับถือกัน
อ่า
พอบ้านนี้นับถือสิ่งสมมตินับถือเทพองค์นี้ รูปภาพบนโคมไฟครับก็จะเป็นเรื่องของเทพเจ้าหรือว่าเรื่องของเรื่องราวของสิ่งที่บ้านนี้เขานับถือกันครับผม
อ่ะสีแดงมาแล้วมาลองฟัง น้ำเงิน
จ๋า
ว่าไงครับ
ยาย่ามีไอเดียค่ะ
เอ อแล้วเดี๋ยวให้คิม
ยาย่าช่วงนี้กินเยอะไปนะลูกเนาะ นิดนึงเดี๋ยวเข้ากล้องก็จะบวม
<laughs> เดี๋ยวพอยาย่าตอบเสร็จปั๊บ คิมเบอร์รี่คิ้วโก่งตอบต่อนะ
ครับก็ที่คิดไว้ก็คือคล้ายๆกับของฝั่งนู้นเลยก็คือเป็นการเกี่ยวกับบอกวัฒนธรรมทางประวัติศาสตร์เมื่อกี้ที่เห็นเนี่ยคือจะมีรูปภูเขามีทะเลก็คือสื่อถึงประเทศมาเลเซียว่าติดกับทะเลมีวิถีชีวิตในการประมงการใช้ชีวิตอะไรประมาณนี้เขานึกถึงบรรพบุรุษครับ
ครับ นึกถึงบรรพบุรุษ
ใช่ที่ว่ากว่าจะเข้ามาในประเทศมาเลเซียมาตั้งรกรากอะไรประมาณนี้ว่ามีวิถีชีวิตเป็นยังไง
อ๋อบอกเล่าเรื่องราว ในยุคผ่านมา
ครับ
มาพี่แพรบ้าง
อยากออกตัวเลยอะว่าหนูอะไปที่มาลากามาแล้ว
ว่า
แล้วก็ไปเห็นโคมเคยอ่านประวัติของโคมมาแล้วด้วย
คือมั่นใจเลยว่าพูดไปถูกแน่นอน
ไม่เพราะลืม น้อง น้องไปมาสองปีกว่าแล้ว
อ่ะ
จำได้ว่าอ่านแต่จำอะไรไม่ได้เลย แต่ถ้าให้คิดคร่าวๆนะคะแพรว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับประวัติของตระกูลค่ะ
ประวัติตระกูล
ใช่ เพราะว่าแต่ละที่เนี่ยก็จะมีเอ่อแต่ละบ้านก็จะมีโคมที่มีรูปลักษณ์ที่แตกต่างกันดังนั้นเนี่ยต้นตระกูลของใครเนี่ยมีวิถีชีวิตหรือการจุดเริ่มต้นยังไงเนี่ยเขาก็จะมาเขียนลวดลายลงบนโคม
เออ
แล้วก็แขวนไว้หน้าบ้าน
อืม
ให้คนที่เห็นว่าอ๋อคนนี้มาจากที่นี่นะมาจากที่นี่นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โหดูดูดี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 มากดูดีมากอ่ะมาลองฟังคนอื่นกันบ้างดีกว่านะฮะ
ค่ะ
ดาราของเราครับเบนครับ
คือจริงๆแล้วนะคะ โคมนี้มันไว้เป็นโคมหลอกผีค่ะ
โคมหลอกผี
ใช
ยัง่ไงอะ
โคมหลอกผี
โอ้โห
เพราะว่าเพราะว่าโคมนี้นะคะเอ่อมันจะเป็นเหมือนกับว่าไว้เหมือนจับสิ่งชั่วร้ายสิ่งที่ไม่ดีที่แบบว่าจะเข้ามาในบ้านของเราอะนะคะ
อืม ครับ
และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยโคมเนี่ยก็จะเห็นเป็นเอ่อเป็นคนเป็นสิ่งแบบเป็นสัตว์เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมากมายมีรูปภาพมากมายอะค่ะ
มีรูปภาพ
จริง ๆ แล้วเนี่ยมันก็เป็นเหมือนความเชื่อ ก็เหมือนถ้าเปรียบเทียบเหมือนคนเหมือนของของไทยอะนะคะ เหมือนก็เป็นศาลเพียงตาเหมือนบ้านเรา
อ่า
เอ่อจริงๆ มันคือความเชื่อค่ะ
สิ่งดีๆเข้าไป
อืม สิ่งใช่เอาสิ่งดีๆเข้ามาที่บ้านของเราสิ่งชั่วร้ายเนี่ยจงออกไป
โอ้โห
น้องเบน
คะ
อายุเท่าไหร่แล้ว
อ่าเอาข้อ
หัดมีสาระบ้างได้ไหมคะ
พี่
ข้อ เอ ยืนยันเลย
ข้อเอยืนยันเลยพี่เปิ้ลคะเรื่องแบบนี้มันก็เออไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ค่ะพี่
เออ
พี่ไม่ได้ลบหลู่แต่พี่แค่อยากบอกน้องเบนว่านี่มันออกทีวีหัดมีสาระบ้างอะไรบ้างไม่ใช่
โอ้โ
พี่
แบบว่า
ห
เปิ้ลพี่เปิ้ลแต่หนูอยากจะบอกว่า
เอ้ยจะมาทำตัวแบบเด็กตลอดเวลา
ไม่ได้ไม่ได้สิ่ง
ไม่น้องเบนฟังพี่
เดี๋ยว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 
ที่ไม่ดีเนี่ยมันก็ต้องออกไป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 พี่เปิ้ลคะพี่เปิ้ล
พี่โตกว่าน้องเบนพี่จะบอกให้ฟัง อยู่ดีมึงจะมา
เพราะว่า
เดี๋ยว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 
เรื่องอย่างนี้
เดี๋ยวครับ
นี่เอาแล้วนางร้ายจะตบกันแล้ว
เดี๋ยวทีละข้อเออใจเย็นๆอ่ะข้อ เอ ครับบอกมาว่ามันคือโคมหลอกผี
โคมหลอกผีใช่
ค่ะ
นะฮะแต่
ค่ะก็คือแบบสิ่งที่แบบมันไม่ดีสิ่งที่ชั่วร้ายนะจงออกไปแล้วก็เอาสิ่งดีๆเข้ามาในบ้านของเรา
ครับผม
น้องเบนนะจงออกไปค่ะเชื่อพี่
อืม
อ้าว
เปิ้ลนะคะ
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเบนไม่ใช่ผี
ว่าจริงๆแล้ว
พี่เปิ้ลคะหนูไม่ใช่ผีนะ
คะ
อ้าว
อ่านฝากพี่เปิ้ลดีๆนะคะ ข้อนี้นะคะ โคมไฟนี้มันมีไว้สำหรับบอกอาชีพค่ะ
บอกอาชีพ
เพราะ ใช่ค่ะบอกอาชีพเพราะว่าสังเกตให้ดีๆนะคะ มันจะมีพวกรูปภาพเห็นไหมที่โคมไฟมันจะมีพวกรูปภาพต่างๆ แล้วสมัยก่อนเนี่ยคนคนจีนเนี่ยเขาจะมีอาชีพค่อนข้างที่จะเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันสำหรับบอกอาชีพว่าบ้านหลังนี้เนี่ยทำอาชีพอะไร
เดี๋ยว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 ขอถามก่อนไม่หรอก
พี่คะ พี่คะ
เป็นแบบเหมือนบอกพวกเรื่องราวอะไรนี่ยังไม่ถึงคิว
ประมาณว่า ประมาณว่าหนูเล็กกลัวโดนตบนะครับ
บอกเรื่องราวของวิถีชีวิต
หมาตลอดเลยค่ะ
นะคะวิถีชีวิตของชาวเนี่ยบาบานนยานะคะ ว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาทำอาชีพอะไรกันบ้างอะไรอย่างนี้แล้วบ้านหลังเนี้ยทำอาชีพอะไร
อ่า อ่า
โอ้ยเบส
ร้อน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 
เอาก่อนนะเอาก่อนนะก่อนนะ
ร้อนร้อนยืนไว้
ช่วยหนูด้วยค่ะ
โอ้ยอย่า
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยทำอะไรหนู
ผมว่าพี่ผมพี่ผมเปรมสุดเนี่ยคนนี้เห็นเงียบๆเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเบนพี่อยู่ตรงนี้
โอ้
พี่อบอุ่นดี
อ่ะเดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวแพ้แพ้
เธอเธอ
แพ้ไปอยู่เป็นเพื่อนนู่นไปอยู่
ดูดิเขามีให้ก่อนเราไม่มีให้ก่อน
อ้าวมาฟังพี่หนูเล็กบ้าง
หนูพูดได้เลย บอกได้เลยว่าที่ทั้งพี่ทั้งพี่ทั้งสองคนเนี่ย ใครเชื่อก็บ้าแล้ว อะไรเมื่อกี้พี่เบนบอกว่าเป็นโคมหลอกผี
เออ
ทำไมคิดว่าผีปัญญาอ่อนเหรอ นี่ คิดว่าผีจะกลัวเหรอแค่โคมเนี่ย
พี่คะคือไอเห็นไหมที่เขาแบบว่ามีรูปภาพมีอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าผีมาเจอใช่ไหมเราเปิดไฟอย่างเงี้ยผีก็ตกใจว้า
โอ้
อย่างเงี้ยคือตกใจไง
โอ้ โอ้ผีผีแถวนั้น
ผีตกใจว่าเอ้ย
ผีที่ไหนกลัวรูปภาพเบน
เออมันกลัวอยู่แล้วพี่
มีเรื่องไหนวะผีสร้างมากลัวรูปภาพ
มัน ไม่ใช่ค่ะพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เปิ้ล
มันก็กลัวเพราะว่า
อะ
พี่ไม่ขึ้นนะหนูกลัว
อ๋อไม่ ไม่แต่พี่กำลังไม่เข้าใจน้องอ่ะ
พี่พี่ต้องเชื่อน้อง
ใช่ใช่หนูหนูก็ไม่เข้าใจ
มันไว้แบบ
เออเนาะ
แล้วก็ไม่เข้าใจพี่ด้วย
ว่าแบบ
อ่างั้นงั้นงั้น
ของพี่เนี่ย
อืม
บอกอาชีพผี
อ่า
ค่ะ
ผีบอกอาชีพเอาไม่ใช่โคมบอกอาชีพ
ไม่มีผี
แต่
เอาข้อ C เลยเอาข้อ C เลย
แต่จริงแล้วไม่ใช่ค่ะจริงๆแล้วโคมเนี่ยนะคะเห็นไหมคะมันมีลายต่างๆเอาไว้บอกถิ่นกำเนิดของแต่ละบ้าน นี่ ไม่ไม่ไม่จับไม่จับ
ยังไง
แต่แต่นี่จับจับไหมครับจับไหมครับจับจับไหมครับจับไหมครับ
แม่นี่ไม่จับหอม ค่ะ
บอกถิ่นกำเนิดยังไงอะ
บอกถิ่นกำเนิดก็คือว่าสมมติบ้านพี่อยู่ภาคใต้ถ้าหากว่าพี่จะติดรูปอะไรพี่ก็ต้องติดรูปหนังตาลุงอ่าอะไรแบบเนี้ย
ข้อสี่
ใครไม่ตอบบีพี่ตบนะคะ
โอ้ อ้าว
เอา
คิดดีๆครับ
ค่ะ
กดครับ
ดี
บี
ดี
บีข้อบีค่ะ
โคมที่ติดอยู่หน้าบ้าน มีไว้เพื่อ
เอ้ย นี่เพียงแค่ข้อเมื่อกี้เขาตอบถูกก็ไปตามเขาขนาดนั้นเลย
อ่ารูปวาดบนโคม ที่ประดับเอาไว้บริเวณหน้าบ้านนั้นสื่อถึง อะไรครับ
B B B B
คือ
อีกคนนึงบอกเบ็ดตกควาย ควายเป็นปลาหรือไงไปตกเบ็ดปลาไปตกเบ็ดควาย อีกคนนึงบอกเสาจับนกเสาแค่นี้เอาไว้จับนกได้ น่ากลัว เออแล้วแต่ค่ะ